มันจะหยุดคิดไม่ได้ มันจะเกิดอาการตามมาคือนอนไม่หลับ ไม่สามารถแตะแบกความคิดมันไปของมันแบบไปเรื่อยเปื่อยไปสารพัดจนนอนไม่หลับแล้วพอตื่นขึ้นมาก็ไม่มีแรง ไม่มีกระจิตกระใจที่จะใช้ชีวิตในปัจจุบัน เพราะเราหยุดเครื่องของเราไว้ณ moment ณจุดนั้น แล้วไม่พอนะ เรา back to the past เลย มันอยู่กับความหลอนเหมือนกับว่าจิตวิญญาณมันได้ออกจากละ มันหล่นลงไปแล้วมันโดนดึงกลับเหมือนหนังสติ๊กอะค่ะนะคะ เชิดถึงบอกว่าการที่เราจะหลุดพ้นจาก ภาวะแบบนี้ได้การทำสมาธิการเจริญสติ พอเรามีความรู้สึกเราก็ต้องจัดการกับความรู้สึก ถ้าเพราะความคิดที่มันออกมาแต่ละอย่างนี้มันเป็นความคิดที่บั่นทอนตัวเองหมดเลย แม้ว่าเราอ่านหนังสือเกี่ยวกับปรับ mindset ใหม่ ให้เราคิดบวกวู้ดีจังเลยเขาออกจากชีวิตเราไป แล้วมันเปิดโอกาสให้ฉันได้เจอคนใหม่ คุณเข้าใจไหมเวลาคนมันทุกข์อ่ะ คนผิดหวังอ่ะแม่งคิดไม่ออกหรอกคือพูดได้แต่มันทำไม่ได้ข้างในมันขัดแย้งมากเลย ข้างในมันจะวนวนอยู่ฉันทำอะไรผิดนะ ฉันไม่สวยตรงไหนนะ ฉันพลาดตรงไหน นั่นคือสิ่งที่วนวนอยู่